สวัสดีนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาเล่นเกม Identity V นะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นโหมด สี่ วี หนึ่ง ธรรมดากันเลยเนาะ ก็ถามว่าวันนี้ก็คือเรานานๆทีเราอาจจะลงคลิปแต่ว่าก็อยากลงคลิปนะทุกคน เพราะว่ามันก็หายไปช่วงนึงแล้วอยากกลับมาลงคลิปให้เหมือนเดิม แต่ว่าเราก็ยังไม่ปิดเทอมนี้ แต่ว่าถ้าปิดเทอมเราจะกลับมาลงคลิปเหมือนเดิมแน่นอน แต่ก็เอาเรื่องวันนี้ก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่านะทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาในแมปความจำของรีโอแล้วนะทุกคน
จ้า
เรามาเล่นกับเพื่อนเราเนาะ เพื่อนเราเล่นเป็นสาวน้อยนะทุกคน
จ้าค่ะไปจ้า
อุ้ยเชี่ยมันมาแล้ว เอาเดี๋ยวเน็ตก็เอ้ย เน็ตปิงอะไอปีนอยู่ไหน ช่วยด้วยก่อนเอาไม่
อะไร
ช่วยหน่อย
นะคะอยู่ไหน
เราเล่นเราเพื่อนเป็นสาวน้อยช่วยไง ไม่ต้องยุ่ง จุกเองได้มั้ง บึ้ม
เออก็ทำเออทำให้มันดีๆแล้วกัน
อุ้ย ทันปะวะ ทัน
บูมานี่บูมานี่
ไม่ต้องไม่ต้องยุ่งมันนึง
อะไรนะ
โอ้ยก็จะตายปะ
แล้วมันจะมาปั่นรวมกันทำไมวะเป็นอะไรเนี่ย
อ้าววายไม่โดนวาย
อุ้ย มันกดทำไมอ่ะ
ฉันจะไอ้นี่ฉันกดอะไรนะสตันตรงไม้ แล้วมันก็กดโล่ไง
อ๋อถ้าแกสามารถโดนด้วยเหรอ
มันโห โอ๊ย
แกน่ะนะอุ้ยอีนั่นน่ะอีลีโอเหรอ
ใช่ ฉันไม่เห็นฉันสตันไอ้นี่ก่อน สตันอีหัวกะโหลกลิง เชี่ยมันเอาแม่หมอ
อืม
ไม่ใช่แม่หมอเขาเรียกอะไรกะตุ๊กตุ่นกระตา
อะไรอ่ะ
ไปวิ่งวิ่งวิ่ง ดูดิสาวน้อยเล่นอะไรวะ
บูมทนายตามมาปั่นตามบูมทุกที่เลยคือเขาเป็นอะไรวะเอาปั่นอะเอาอยากกันเลยเอาไม่ปั่น
ชีพ ช่วยกูด้วย
อีทนายมาปั่นอุ้ยแกจูเก่งนะนะโอ้ยไม่เก่งละ
โอ๊ย แหม
ไปช่วยเลยทนายทำอยาก
โอ้ย อย่าด่าคนดิปิ่น
ไม่อยากช่วยอ่ะ
แกก็เล่นแหม
โอ้ยมันแบบโอ้ย
เออ เออ
กังวานบ้าน
บ้านป่า
ป่า นะ
มีเพื่อนเขาบล็อกให้ด้วยอ่ะ
โดนดีโอได้ยินบ้านป่าแล้วเขาจะบอกให้แกทำไมวะ
วายไม่โดดค่ะ แต่ว่าเขายังบล็อก เขาเดินแหนแหนบตุ้มจิ๋ว
แกแนวแนว
เกี่ยวอะไรกับแหนบตุ้มจิ๋ว กดสตันไปก่อน
นี่มุกแล้วปะเก่งเหรอเออเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ขอโทษสังคม
ไม่มีใครช่วยได้แล้วค่ะ
ก็มันมีอีเคียวอ่ะ มันมีอีเลส
อยู่ตรงไหน
อยู่ห้องวี
ฮะ
เอออยู่ห้องวี
อีบูม
เอาไปโทษมันดิ
ปิงเน็ตปิง เน็ตปิงเน็ตปิง
คือจะมีคนด่าไหมว่าเพื่อนเขาอุตส่าห์มาช่วย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง รีบหมอแป๊บนึงสิเฮ้ย
ตายแล้วเอาแล้วไง
เขาไม่
แล้วสาวน้อยมาช่วยด้วยอ้าวสิงฉันด้วย
ไม่ตาม อีบูมฉันจะลงยังไงอะมันไม่มีใครมา standby
เอาแล้ว
อีนักบินไม่เอ้า แล้วใครช่วยอ่ะ เอ้า
เอาเลยเฟสแล้วแหละไม่เป็นไร
ไม่แล้วจะช่วย ไม่อีภูมิฉันจะช่วยยังไงอะ
เอิ่ม
คำถามอะ
เอาละไง
เอ้ย
ตาแรก
ไม่นะเขาต้องมาช่วยนักบินกองทัพ
ไม่แต่ว่าเครื่องมันเตรียมแล้วปะ เครื่องมันเตรียมแล้วปิ่นฉันว่า น่าจะ
อีบูฉันฉันแอบแซบ อีบูฉันแอบแซบแอบแซบแอบ
แซบหน้าจอ แซบหน้า แซบหน้าจอ แซบแซบหน้าจอ แซบหน้าจอ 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 แซบหน้า แซบหน้าจอ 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 ไม่ไหว เอ้ย ไม่ได้ไปเลยทนาย
รอดได้ไงวะเมื่อกี้
แซบหน้าจอ
แซบแซบแซบหน้าจอแซบหน้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮะฮะ มันมาเร็ว
เฮ้ยเกลียดเฮ้ยบูมบูมปิดชื่อเลยนะเดี๋ยวโดนด่า
เออพี่ เออว่ะ ขอโทษนะพี่
ชื่อเลยนะขอโทษนะ
เฮ้ยแล้วใครจะไปช่วยแซบหน้าจอ
แซบหน้าจอเฮ้ยทำความดีไม่มีใครเห็นหรอก
เราปิดชื่อนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเร็วเร็วเร็วเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา
โอ๊ย อีทนาย
อีบ้าไปแล้วนะบ๊ายบาย
แล้วมึงเอาอะไรกันนะ
<laughs> บ๊ายบาย
เหลือจะเชื่อว่ะคนไทย
แซบหน้าจอ
เอออะไรนะ เอาเอารอดให้ได้แล้วกันอยู่กับสองคนแล้วรอดให้ได้แล้วกัน
นักบินกองทัพจะช่วยจริงเหรอ
มันตาแดงนะคะ
หน้าตาแดงเนาะ
มันเอากุมารทองมายืนข้างๆนั้นนะแล้วนั่งเพจเดียวตายเลยนะเสียใจว่ะ
อะไรนะกินกุมาร
กุมาร กุมาร
โอ้ยขอโทษเราขอโทษทุกคน
ไม่เป็นไรนะฉันไม่อินเกมค่ะ ไม่อินเกมไม่อินเกม
อย่า อย่า
ฉันเดินหาหลุมให้ไหมล่ะ
ไม่ต้องบ๊ายบาย
อืมออกเถอะ ออกเลย
โอเคทุกคนก็สำหรับเกมนี้ก็ชนะไหมไม่เสมอ
ไม่เอาทำงานเลยอ่ะไม่เอาไม่เอา
เราเสมอกันเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูกันตาต่อไปเลยอีกอีกตาหนึ่งนะทุกคน
เออดีมากดีมาก
ตานี้เราก็เข้ามาในแมปสนามแข่งม้าแล้วนะทุกคนก็อย่างแรกก็ปั่นอุ้ยแมรี่
เมื่อกี้สนามแข่งอะไรพูดให้ครบนะ
ไม่รู้ เป็นแมรี่อ่ะรู้ที่ยูรู้ตอนเนี้ย
อ่าโอเค รู้ได้ไงใครบอกล่ะ
ก็มันขึ้น มันขึ้นเป็นเงาสีแดงแดง
อืม โอเคค่ะ ฮะอ๋อมีตาบอดว้า
อะไรคะ
ฉันโดนอะ
วายสาวน้อยโดนคนแรก
ว้าวิ่งมา
วายแม่ ขอโทษ
ขอโทษค่ะ ขอโทษ ขอโทษ
เหนื่อยอะ สาวน้อยจุกนานๆหน่อยเว้ย
ขอโทษ
จุกไปห้าเครื่องอะ ทำไมเน็ตปิงจังวะ
ว้าห้องวีห้องวี
วายวาย เหนื่อย เอาไปตันว่ามีความตันว่า
ไปตันใครใครทำอะไร
เอาไม่ได้ตันเหรอ
กลัวกลัวกลัว
เส้นจังกลัวปะ เส้นจังกลัวกลัว
ฉันตันฉันตันกลัว
ปิ่นแกรอดอยู่เหรอวะ ยังรอดอยู่เหรอถามจริง
นี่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 ใครฟาดแกดูชื่อซะก่อน
อุ๊ยจะสามเครื่องแล้วปิ่น
เห็นไหมล่ะ
จ้ะ
อย่าดูถูกฉัน ฉันนี่ระดับนักแข่ง
แข่งอะไร
ว้าว ว้าวรอดได้ไงวะ
แข่งอะไรคะน้อง
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษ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 
เออ
ฮะ
ไหนไปไหน
ทำไมเขาไม่ตีอ่ะทำไมเขาไม่ตีแล้วอ่ะ
มันลงข้างล่างมันคืออะไรอ่ะไม่ได้อ๋อไม่ใช่ลงมันเป็นมุด
โอ้โหเขาไม่ตีแล้วอ่ะ
อ้าว พี่ปล่อยเหรอ
ทำไมอ่ะเอาไม่สนุกสิอย่างนี้ก็ไม่สนุกสิ
เอา
ไม่ฉันพับเลยฉันไม่พับหรอกฉันเดินหนีจบรำคาญ
<laughs> แล้วเสียงตอนไล่
ไม่แล้วเมื่อกี้คือเขาเหมือนจะไล่จริงๆเขาจะเปิดมาแล้วแบบเปิดกระจกใส่ แล้วก็วิ่งจริงๆยักๆใส่กัน
นึกว่ามีกระจกวะ
เออ อีเด็กนั้นปะ
เฮ้ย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 
เขาไปเซฮายแกเขาไปทักทาย
เอาเขาไม่ตีเหรอ
สวัสดีค่ะมึงจะหนีเขาทำไมวะ
ทำไมพี่ไม่ตี
เอาปั่นไป
เขาไม่ตีไงเราก็ปั่น
เออเขาไม่ตีเราละ
เราปั่นออก
เราจะใช้ได้ไหมล่ะ
ปิ่นอยู่ไหน
นี่ค่ะ
ไหนวะ
ไม่ต้องหนี ปั่นโชว์จบอัมดูแหกตาดูเขาไม่ตี
เอาเรียกคนนี้แทนก็ได้อ่ะอุ้ยแป๊บอุ้ยเจ็ดสิบเมตร
ยัง ไม่คือ ไม่ค่ะแกเขาเพราะว่าเขาใส่ skin มาดู skin แซ่บมากคือตีโหดเขาเลยปะล่าโหดอ่ะ
แซบหน้าจอปะ
เออ skin ล่าโหดอ่ะเขาเลยปะแล้วเขาไม่ไล่อ่ะ น่ารัก อดอดดู step คนจีนหน่อยนักแต่งเพลงน่ะคนจีนนะนะ
ไอปีน
อดดู ฉันปั่นจะเสร็จแล้วนะ
จ้ะ
คานอ่ะ
เอาก็รำคาญเหมือนกันแหละค่ะน้อง
นักบวชหญิงเหรอแกเนี่ยนะ
อะไร ประสาทแล้ว
รำคาญเอาแล้วมันไปตีตาบอดทำไมล่ะคะเขาเป็นผู้พิการทาง
<laughs> เขาบอกมาช่วยหน่อยสิปิ่นไปช่วยดิ
ไม่เอาดีกว่า ไม่ช่วยเดินมาเองดิ
ขาสั้น
ผู้พิการเลย
ไอ้ปิ่น อย่า
อะไรไม่ช่วยพูดไปดิ
อย่าไปบูลลี่
อ๋อขอโทษถ้าเราเป็นแบบนั้นมั่งจะเป็นไงเนาะใช่ไหม
เอาก็ถูก
เราเป็น เออ ก็ช่วยกันปั่นแล้วกัน
โอ้ย
เห็นไหมล่ะ
ลงไปเลย
ไม่ลงค่ะไล่นี่ดูมันทำตัวทุกคนดูมันดิ
<laughs> ออกกันเนอะกว่า ตอนนี้เจอฮันดีไง อีนี่ โอ้ย เน็ตกูก็ปิง อีปีน
นี่ เออแต่ห้าสิบเจ็ดจ้าห้าสิบเจ็ดเนาะ
กินยา
เออ
ไม่ฉันจะเปิดออกไป
ฉันเปิดเอง
เป็นอะไร
ไม่
โอ้ยแล้วเน็ตปิงมากอะ
ออกไป
ไอปีน
อืม
ชีวิต
ไปเล่นกับแมรี่ดีกว่า
เอา
อ๋ออีเดินโดนเลยเห็นไหมล่ะมันทรยศ
เอา เขาบอกรีบไปซะ
ทำได้กับแม่
เราก็ไปดิเฮ้ย อ๋อ ไม่ไปก็ได้
ไปซะ ค่ะไปช่วยกันค่ะเขาเอ็นดูหนูรู้ไหม เพลง
เฮ้อ
สมัยอ้ายอ่ะ เออหมุนแล้วมันทำไมมามาช่วยอ่ะ
หมุนแบบไฮดี้อะ
ไม่
ไฮดี้บนพรมแดง
โอ้ยอีกคนจีนเดินออกมารักษาไม่ได้คนจีน จบแค่นั้น แต่
ไปแล้ว
มารักษามาเยอะอย่าหมุนดิ เอ๊ะ
กุหลาบจามุน
เออกูหลับแล้วมาฮอกกันนี้อ้ามจะเอ้าอีบูมแกเปิดวาร์ปทุเรศจังวะ
<laughs> เอา
เอ้า
อารวาสเอาจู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 
จุจุนะคะนี่มีรถ ล้างหน่อยเหม็น
ไอปีน ไปเถอะไป
อีบูมมาดูมาฉันล้างนี่ ล้าง
ไปยัง
เหม็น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 
ไปยัง
อ่าไปไป ไปดิไปดิไปไป
เอาไป จะคะแนนสองพันเลยไหมล่ะ เฮ้ย คะแนนเท่าไหร่หมื่นสองไม่ใช่สองพันขอโทษค่ะ
ให้มันรู้เรื่องนะ
โอ้ยชีก็เดินเลย เอ้า อีนี่
ไม้เออ
คือไม่ใช่ทรยศมาตีหน้าไอ้นี่นะเว้ยโกรธนะเว้ย
ไม่ ควรทำนะคุณโดนลุมนะคะถ้าการที่คุณทำแบบเนี้ย
คุณจะเป็นบ้าจริงๆนะคะ
เรามีคลิป ใช่ไหมล่ะ น่ารำคาญปะ
โอ้ยมึงอะค่ะ
หลับจามุนเนาะ
ไปยัง
ไม่รับ อุ้ยดูมันมันมัน โอ้ยล่วงละเมิด
ไปเถอะ
อยากจามุนอะไรแถวนี้นะคะขออันนี้รับอันนี้เอาคะแนนก่อน
อืมเอาคะแนนเนาะ
อืมคิดว่ามีกระจก
เห็นแล้วมีกระจก
แล้วก็มีกระ แล้วก็มีกระจกจริงๆ
อุ้ยทำไมเอาของอะไรเก่าๆมาเล่นกันน่ะสนุกเนาะ ไปเถอะไป
คืออะไรที่มันมาจากจีนมันก็ตลกหมดอะ
เกี่ยวอะไรกับจีนเหรอมันเกี่ยวเหรอ
ตลกเนาะ ดิก็ถามเราซื้อ
อ่า โอเคทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนอาจจะเขาเรียกไงอ่ะ อาจจะพูดไม่รู้เรื่องอาจจะปัญญาอ่อนอะไรนิดนึงก็ขอโทษด้วยนะแต่ว่าก็ทำเต็มที่แล้วโอเคเนาะก็บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะทุกคนบ๊ายบาย